สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่กันที่ริมแม่น้ำปิงนะ ในตัวเมืองเชียงใหม่ จะเดินทางไป นอนที่ดอยหลวงเชียงดาวนะ ไปครับเดินทางกัน แต่ก่อนอื่นผมว่าจะหาซื้อถุงเท้าก่อนสักหนึ่งคู่นะ พอดีเมื่อวานมันเปื้อนโคลนนะ นี่ครับบรรยากาศเมืองเชียงใหม่ รู้สึกว่ารถเยอะกว่าเมื่อวานเยอะเลย ก็เดี๋ยวหาซื้อถุงเท้าในตลาดก่อนครับ ตลาดวโรรสนะ โอเค เดินลงบันได วันนี้ที่เราจะไปมันไกลมากเลยนะจริงๆเลย คู่ละ20 บาท เอาแบบยาวแล้วกัน สีเขียว ได้ถุงเท้ามาแล้ว กล้วย ก็โอ้ไม่น่าผ่านได้ พี่ครับนี่กำแพงอะไรเหรอครับ
เป็นประตูเชียงใหม่ประตูช้างเผือกครับ
ประตูช้างเผือก
ใช่ครับ
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปบขสช้างเผือกนะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมหาท่ารถตู้ก่อนไปท่ารถบัส น่าจะตรงนี้ป่ะ นี่ ห้องข้างๆครับ
รถคันนี้นะคะ
ไปบขสเชียงดาวครับ ได้รอบกี่โมงเหรอครับ บ่ายโมงครึ่ง สวัสดีครับทุกคน รถออกแล้ว ประมาณ 11:30 เหมือนเมื่อกี้ได้ยินว่าบ่ายครึ่งนะ จะออกแล้ว ไม่บ้า ประมาณ 70 กิโลนะ จากตรงนี้น่าใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่ง ที่คิดไว้นะ สวัสดีเจ้า มีคำพูดอะไรของคนเหนือบ้างไหม
หนูไม่ค่อยรู้ภาษา
อ๋อ
เป็นคนภาคกลาง
ออกภาคกลางเหรอ เจ้างามแต่ เดินทางปลอดภัยอ่ะ
ก็น่าจะเดินทางปลอดภัย
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมมาถึงบขสเชียงดาวแล้วนะ นี่ครับ เอาไส้กรอก2ไม้ครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่บขสเชียงดาวนะ เมื่อกี้ผมโทรหาคนพื้นที่แล้ว เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมารับอีก1 ชั่วโมงนะ เดี๋ยวผมนั่งหาอะไรกินไปก่อน ได้ไส้กรอกมา โอเค ไม้ละ10 บาท ตอนนี้ไม่มีคนเลยเขาขึ้นรถกลับเชียงใหม่กันหมด มีแต่เราที่กำลังไปดอยหลวงเชียงดาว ก็เดี๋ยวผมคิดว่านะในคลิปของคลิปนี้จะพยายามระบุราคาสิ่งต่างๆนะเพื่อทุกคนจะได้ตามกันมาได้เพราะว่ารู้สึกว่าคลิปที่แล้วเนี่ยจะไม่พูดอะไรเลยเกี่ยวกับราคาแล้วก็ไม่พูดอะไรเลยจริงๆ <laughs> จากที่ย้อนดูนะโอดิกาเซโย
เชียงใหม่
โอ้
I live in Chiang Mai 3 months.
โอ้วิดีโอ YouTube
<laughs> 유튜브래. เชียงดาว 다오예요, 다오.
เมื่อวานมาจากที่พัก
음.
เมื่อวานผมมาจากเชียงใหม่พักที่หอนาฬิกาเชียงใหม่หนึ่งคืน
โอ้
และจะมุ่งหน้าสู่เชียงใหม่วัน
โอ้นาย
นี้
The bed อันยองฮี
네, 안녕히 가세 요.
กาซิโอ
네.
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้รถเราก็มาแล้วครับโอเคสวัสดีครับ
ครับผม
ผมคนเดียวเหรอครับ
น่าจะมีได้อีกสองคน
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็มาแวะถ่ายรูปนะ ต้นไม้โอ้โห ผมเหมือนเคยเห็นตรงนี้ใน TikTok เลยนะ ผมมาถ่ายรูปกัน ดูรถ สูงมากเลยนะ แต่สวยมากเลย โอ้บรรยากาศดีมากอากาศหนาวเริ่มหนาวแล้วเมื่อกี้ยังร้อนอยู่เลยนะตอนที่ก่อนขึ้นมา โอ้โหต้นไม้ นี่ครับรถวิ่งมาถ่ายรูปสวยเลยไหมนี่นะครับทุกคนต้นไม้ยางต้นนี้เขาเอาไว้ทำอะไรครับต้นไม้ยาง
ไม่รู้เหมือนกันนะต้นไม้ใหญ่ๆพวกเนี้ยส่วนมากไม่เห็นมีใครตัดเลย
แต่ผมว่าน่าจะเป็นร้อยปีไหมพี่
น่าถึงนะต้นไม้พวกนี้ มันเป็นไม้แบบนี้ไม่มีใครตัดหรอกขนาดถนนผ่านเขายังไม่ให้ตัด
โอ้ โอ้ ค่าเข้าอุทยานคนละ30 บาท ถึงแล้วทุกคน โอ้ นี่ครับทุกคนถึงแล้วครับที่พักของเราในวันนี้ผมจองเป็นเต็นท์ไว้นะ ก็ ค่ารถมา300ขึ้นแล้วก็ลงพรุ่งนี้ บ้านระเบียงดาวที่พักเราคืนนี้ เป็นทางลงภูเขา บรรยากาศทุกคน
ทางนี้เลยค่ะ ไปด้วยกันไป
ครับ นี่ที่พักเรา
ค่ะแล้วคุณอาศัยตรงนี้นะคะ
ครับ
เย็นสุดมากเลยนะคะ
ได้ครับได้ครับ 5 โมงนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ห้องน้ำอยู่ข้างนอกนะคะ
ครับ
ค่ะ
ห้องน้ำรวมใช่ไหมครับ
ถ้าข้างบ้านนี้ไม่พอเขาก็
อ๋อเขาก็มาโอเคครับครับขอบคุณมากครับ โอเคทุกคน ที่พักโอ้โห วิวอลังการมาก โอ้โห อันนี้เป็นเหล็กหรือเปล่านะ ไม่ยุบใช่ไหม ไปเดี๋ยวเขามาดูกันที่พัก เป็นแบบเต็นท์นะที่ผมจองไว้ เห็นเขาบอกว่าเป็นหลังสุดท้ายพอดีเลย โอเค โอ้ย ได้นั่งกันแล้ว ก็มีผ้าห่มให้2ผืน3ผืน หวังว่าคืนนี้ เราจะห่มทุกผืนเพราะหนาวมาก อยู่เต็นท์นี่ครับ อ๋อ <laughs> มีเสื้อมาด้วยนะก็ที่พักเต็นท์ผม เหมา 1,500 บาท แต่ถ้าเป็นบ้านรู้สึกว่า ก็จะ 1,500 นะแต่เต็ม ก็เลยได้เต็นท์มา ไปครับเดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำกันนะ เป็นห้องน้ำรวม นี่ห้องน้ำ มีที่ล้างมือ มีกระจก ก็ดีนะ โอ้ยน้ำไม่เย็นนะ นี่ครับห้องน้ำมีที่อาบน้ำ ก็ประมาณนี้นะโอเคประมาณนี้ เมื่อกี้ผมถามคุณนะเขาบอกว่าบ้าน2 คน 1,800แต่คิดว่าถ้ามาคนเดียวก็น่าจะ 1,500หรือเปล่า ไม่ชัวร์นะครับแต่เต็นท์คนเดียว 1,500สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมนอนนะแต่เดี๋ยวผมจะให้ดูวิวที่ผมมองอยู่ผมรู้สึกว่ามัน สวยมาก โอเค ผมรู้สึกว่ามันดีมากเลยนะ โอเค ผมคงจะนอนตรงนี้ไปสักพักหนึ่งนะถ้าถ่ายรูปแล้วใส่เพลงน่าจะดีนะ เดี๋ยวผมใส่ให้ไหมหน้าหนาวปีนี้พี่รอเธออยู่บนดอย ไม่มีอินเทอร์เน็ตมันก็จะประมาณนี้นะคิดอะไรไปเรื่อย <laughs> แต่มีไฟนะที่เนี้ยมีไฟมีน้ำแต่ไม่มีอินเทอร์เน็ตแต่คลิปนี้อาจจะถ่ายแบบระยะทางเยอะหน่อยนะผมต้องขอโทษด้วยถ้าลงเยอะไประยะทางแต่ผมก็อยากลงนะเกี่ยวกับการเดินทางที่มาเพราะว่าเป้าหมายอะที่เรามาคือดอยหลวงเชียงดาวใช่ไหมก็สำคัญแต่เส้นทางระหว่างมาผมว่าก็สำคัญไม่แพ้กันนะบรรยากาศครับ โอ้โหนั่นยอดสูงสุด รู้สึกว่า เมื่อวานนะดูจากใน Facebook ว่า มีคนลงไว้ว่า0 องศานะบนยอดดอยหลวงเชียงดาว สวัสดีครับทุกคนตอนนี้กับข้าวมาแล้วนะอาหารของเราเย็นนี้ นี่ อันนี้น่าจะเป็น น้ำพริกไหม น่าจะเป็นน้ำพริกนะ น่ากินเลยมี แครอท แล้วก็ผัก ส่วนอันนี้เป็น ต้มจืดนะ แล้วก็ผัดผัก สุดท้ายคือไข่เจียว และนี่คือข้าวนี่หม้อหนึ่งเลย พี่เขาบอกว่าถ้าไม่อิ่มก็สามารถเติมเพิ่มได้นะแล้วก็น้ำขวดหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเรามากินกันท่ามกลางวิวดอยหลวงเชียงดาว มาครับกินข้าวกัน
We've been living in sin so long, all the fields are.
เอาอะไรก่อนดี ต้มจืดก่อนเลย เข้มข้นดีนะ เดี๋ยวลองยืดไม้สุดดู โอเคมุมนี้มันมีใครถ่ายไหมมุมเนี้ยหรือว่าผมต้องไปนั่งข้างนอก ได้ไหมเดี๋ยวผมลองไปนั่งข้างนอกดูใช่มันต้องมุมนี้แต่มันย้อนแสงหรือเปล่านะกินข้าวนะครับ ผัดผัก อร่อยดีนะผัดผัก อร่อยดีน้ำพริกมันย้อนแสงเลย นั่งมุมเดิมแต่ถ้าเป็นมุมนี้ทุกคนจะไม่เห็นวิวไงใช่ไหมจะเห็นผมแทน โอเค <laughs> น้ำพริก โอเค เผ็ดมากเลยเผ็ด โอ้น้ำพริกเผ็ดมาก โอ้ยผมชอบแกงจืดกับผัดผักนี่แหละไข่เจียวด้วยแต่น้ำพริกเผ็ดมาหน่อยเผ็ดเลยแหละ
We've been living in sin so long, all the fields are gone. Fella stopped me on the street last night.
แล้วก็ดูภาพจากที่หลายๆคนรีวิวมาเดี๋ยวก็ต้องไปลุ้นกันตอนเช้า ว่าจะหนาวเลยไหม <laughs> ถ้ากล้องตกไปข้างล่างนี้ ต้องลงไปเก็บนะ ลึกอยู่นะ ก็พรุ่งนี้กลับบ้านผมคิดว่าก่อนกลับจะพาทุกคนไปกินอาหารเหนือพรุ่งนี้คิดว่าในใจน่าจะเป็นข้าวซอยนะ สวัสดียามเย็นนะทุกคนตอนนี้ 6:30 แล้ว ผมสร้างนี้มากิน เป็น นมสดร้อนนะ50 บาทอยู่ๆก็อยากกินนมสดนะ <laughs> เติมน้ำตาลได้ด้วยนะแต่ก็หวานอยู่นิดหน่อยแต่ตอนแรกอะผมลืมอย่างหนึ่งนะ ลืมปูเสื่อตอนที่นั่งกินในเนี่ยกันอะข้าวอะลืมปูเนี่ย ตอนแรกเสื่อมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราก็ลืมมาปูไงกินข้าวจนอิ่มแล้ว โอ้ร้อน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  ตอนนี้บรรยากาศข้างนอกก็หนาวนะ ที่เห็นเนี่ยไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะจะเป็นหมอกเลยตรงนี้หมอกเลย แต่มันไม่เยอะนะหมอกไม่เยอะคิดว่าตอนเช้าน่าจะ เห็นแบบชัดเจน ก็ต้องคอยเช้าแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศ โอ้โหเห็น แสงอาทิตย์นะครับแสงอาทิตย์ตกใช่ไหมถ้าเป็นพรุ่งนี้จะขึ้นทางนี้ไหม ใช่ไหม อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนจากระเบียงดาวดอยหลวงเชียงดาวตอนนี้ประมาณเวลานาฬิกาหายไปไหนเวลา 7:13 น.นะครับผม โอ้ยหนาวมากๆเลยเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศข้างนอกนะ ดูหมอกสิทุกคน เต็มตรงนี้เลยนะแต่ก็ไม่เกาะกลุ่มเท่าไหร่ แต่จากที่ผมดูแบบอากาศในโทรศัพท์นะบอกไว้ประมาณ10องศาแต่ไม่แน่นะผมไม่ชัวร์เหมือนกันพอดีโทรศัพท์ผมมันไม่มีสัญญาณไง มันจับสัญญาณได้น่าจะตอนประมาณ ตี 3มันบอกว่า10องศาไม่รู้เท่าไหร่นะไม่มีองศาบอกนี่ให้ดูถุงเท้าใหม่ <laughs> ซื้อมาเมื่อวานตอนเช้า แล้วก็พี่เขาเอาอาหารมาเสิร์ฟเราแล้วนะครับผมอาหารเช้า นี่มี กาแฟดีมอลต์เป็นโกโก้นะ อันนี้น่าจะเป็นข้าวต้มนะ ใช่ข้าวต้ม ยามเช้าพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยใช่ไหม เดี๋ยวผมขอกินโกโก้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยโอ้โห ควันขึ้น พระอาทิตย์กำลังขึ้น คิดว่าก่อนกลับเราน่าจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นเลยนะ เทไป ค่อยๆคน ไม่ต้องรีบ โอ้ยโหเย็นเย็นนะเย็นจนชา ไก่ โก๊กโก๊กโก๊ก น่าจะเป็นไก่เจ๊นะแต่เมื่อคืนน่ะมีแมวอ่ะกระโดดลงมาตรงเนี้ย ตึ้งผมก็ตกใจหมดนอนอยู่แมว ตัวสีทองทอง สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็กำลังจะกลับแล้ว ตอน9 โมงนะ เดี๋ยวผมให้ดูอุณหภูมิ นี่เรื่องเล่าเช้านี้ อุณหภูมิ14ไหม น่าจะ14นะบรรยากาศตอนเช้า พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว อุ่นดีเหมือนกันนะ
ไปด้วยกันไหม
อ๋อผมกลับบ้านเลยครับ
ไม่ทันแล้วใช่ไหม
<laughs> ไม่ทันแล้วครับ เดี๋ยวน่าจะนั่งรถบัสเข้าไปตัวเมืองเชียงใหม่
จองเครื่องยัง
เรียบร้อยครับ
โอเคดีมาก
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้กำลังเดินทางกลับนะ นี่ทางขึ้น โอเคตอนนี้ผมก็คอยรถจากเมื่อวานที่เราขึ้นมา ก็นัดเขาไว้9 โมงถ้าเราจะลงก็ต้องนัดไว้ก่อนนะครับเพราะไม่มีสัญญาณ บ๊ายบาย ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ กังหันน้ำ วาร์ปมาแล้วจากเมื่อเช้านะที่เราไปขึ้นดอยหลวงมาลงมาแล้วตอนนี้ ผ่านไปประมาณ3 ชั่วโมงนะแผนคร่าวๆตอนนี้ว่าจะไปหาข้าวซอยกินนะเพราะว่าตั้งแต่มาเชียงใหม่นี่ ยังไม่ได้กินอะไรที่จะเป็นอาหารเหนือเลยใช่ไหม หรือว่ากินไปแล้วที่ผมหาข้อมูลมาเป็นข้าวซอยลุงประกิต เคยออก Netflix เดี๋ยวเราลองไปกินกันดูผมก็ไม่เคยกินข้าวซอยเลย ว่าจะเป็นยังไง ไปครับอันนี้บรรยากาศตัวเมืองเชียงใหม่นะ
โรโม โรโม
ที่เดียวครับ
ที่เดียวเขานี่เลยแชร์ตัวนี้เลย
ครับ ได้แล้วครับทุกคน
10 130
เดี๋ยวใส่ให้หมดเลยทุกคน โอเคเดี๋ยวมากินกัน อร่อยนะครับ หมดเลยครับ ครับ
50
ขอบคุณครับอร่อยมากครับ
ขอบคุณมากครับ
รสชาติก็จะ เผ็ด เปรี้ยวหวาน จากความรู้สึกนะอันนี้อร่อยจริง คลิปเที่ยวเชียงใหม่ก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบนะเดี๋ยวคลิปหน้า เราจะไปเที่ยวไหนกันต่อก็คอยติดตามชมกันได้นะครับผม บ๊ายบาย นี่ตัวเมืองเชียงใหม่